สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ซีรีส์บรรยายธรรม ตอนว่างมีพาชีวิตพ้นทุกข์ EP 1 ทุกอย่างเริ่มที่ความคิด ธรรมะที่ทุกท่านจะได้รับฟังนี้เป็นคำสอนของท่านคงโหย่วฮันเหยิน ธรรมะอธิการในสายธรรม ซึ่งท่านได้อธิบายหลักธรรมสากลว่างมี หรือเรียกว่าคงโหย่วกงหลี่ไว้อย่างลึกซึ้งครับ และใน EP 1 นี้เราจะเริ่มต้นที่จุดแรกของความทุกข์ คือความคิดที่กลายเป็นภาพ และเราก็ยึดภาพนั้น พาเราหลงทางไปทั้งชีวิตครับ ข้อหนึ่งท่านได้กล่าวว่า เสี่ยงเฉิงเซี่ยง อู้โพ่เซี่ยง แปลเป็นไทยคือ ความคิดทำให้เกิดภาพ การตื่นรู้คือการทำลายภาพนั้น เรามาวิเคราะห์ครับ ภาพรูปในภาษาจีนเรียกว่าเซี่ยง แปลได้ถึงภาพรูปแบบความคิดที่เป็นรูปร่างในใจเรา ยกตัวอย่างเช่น ลูกที่ดีต้องเรียนเก่ง งานที่ดีต้องได้เงินเยอะ หรือฉันต้องประสบความสำเร็จแบบนี้ ภาพเหล่านี้เองครับ คือสิ่งสมมุติ ที่เราเข้าใจว่าเป็นของจริง จนกว่าเราจะรู้ตื่น และรู้ว่านั่นเป็นแค่ภาพเป็นสิ่งสมมุติ เราจึงสามารถทำลายภาพนั้น และไม่เป็นทุกข์ครับ ข้อ 2 ท่านได้กล่าวว่า想是我的，悟是有不有的แปลว่า ความคิดคือสิ่งที่ฉันยึดว่าเป็นของฉัน การรู้ตื่นคือเข้าใจว่าสิ่งนั้นมีไม่มี有不有นะครับ วิเคราะห์นะครับ จิตที่ยังคิดและยึดว่านี่คือของฉัน ลูกฉัน บ้านฉัน ศักดิ์ศรีฉัน ความรู้สึกฉัน แต่เมื่อเรารู้ธรรมะ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีบ้างไม่มีบ้าง ซึ่งไม่แน่นอนเลยสักอย่าง สิ่งที่มีวันนี้อาจไม่มีพรุ่งนี้ การตื่นรู้คือการเข้าใจตามความจริงไม่ใช่ความคิด ข้อ 3 ครับ ชีวิตมนุษย์ล้วนอยู่ในโลกแห่งความคิดที่สร้างภาพขึ้นมา นั่นเรียกว่าการเกิดภาพ เราโดนภาพนั้นล่อลวง ทำให้ยึดมั่นถือมั่น จึงต้องเวียนว่ายในเกิดแก่เจ็บตาย 我们人生做人都在想象里面 那个叫成相。我们被成相所迷惑所执着 我们必须要生老病死นะครับ ขยายความคือ คิด 想ทำให้เกิดภาพ 相คือภาพ ทำให้ยึด ส่วนยึด执着นำไปสู่วัฏฏะสงสารนะครับ ภาพที่ใจเราปรุงแต่งขึ้นมาเช่น ความรักต้องเป็นแบบในละคร ชีวิตที่ดีต้องมีบ้าน มีรถ มีเงิน เมื่อเราไม่เห็นว่าทั้งหมดคือภาพ เราจะถูกภาพนั้นขังไว้ทั้งชีวิต ยกตัวอย่างชีวิตครอบครัวครับ แม่บางคนมีภาพว่าลูกต้องเรียนเก่ง ต้องไม่ดื้อ พอลูกไม่เป็นดังใจก็เป็นทุกข์ หากแม่เข้าใจว่าลูกมีชีวิตของเขา ความรักจะไม่ผูกด้วยภาพ แต่ผูกด้วยความเข้าใจ ส่วนการทำงานครับ พนักงานอาจจะคิดว่าฉันต้องได้โปรโมทใน1ปี ฉันต้องได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง กลายเป็นแรงกดดันและความทุกข์ครับ แต่หากเข้าใจว่าหน้าที่เราคือทำให้ดีที่สุด ผลก็จะเป็นของเหตุปัจจัย งานเราก็จะไหล ใจเราก็จะเบาครับ ส่วนการบำเพ็ญธรรม บางคนสร้างภาพว่าผู้ปฏิบัติธรรมต้องดูสงบ พูดเบา แต่งชุดขาว ถ้าใครไม่ตรงกับภาพนั้น ก็จะถูกตัดสินว่าไม่ใช่ทางธรรม แท้จริงแล้วครับ ธรรมะไม่ติดในรูปแบบ บางคนอยู่เงียบๆ แต่ใจเต็มไปด้วยอัตตา บางคนดูธรรมดา แต่จิตกลับว่างและเบาสบาย หัวข้อนี้ครับก็ทำให้นึกถึงนิทานเรื่องหนึ่ง ณ ป่าริมน้ำมีเต่าตัวหนึ่งครับ วันหนึ่งมันเดินไปที่ริมสระและเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำเป็นครั้งแรก มันจ้องมองเงานั้น และก็เริ่มคิดว่า โห ทำไมเราดูเทอะทะขนาดนี้ นี่เราดูน่าเกลียดกว่าสัตว์ตัวอื่นหรือเปล่า เราไม่เหมือนกระรอกที่ตัวเล็ก หรือกระต่ายที่น่ารัก มันเริ่มหมกมุ่นกับเงาตัวเองครับ ทุกเช้าตื่นมาก็ดู เย็นมาก็ยังมอง และเศร้าหมองทุกครั้งที่เห็นภาพตัวเองในน้ำ วันหนึ่งมันเลยไประบายให้พญานกฮูกฟังครับ นกฮูกได้ยินหัวเราะเบาๆ แล้วก็ถามว่า เธอเห็นอะไรในน้ำ เจ้าเต่าก็ตอบว่า ก็เห็นตัวเองไง น่าเกลียด ทั้งช้า ทั้งเตี้ย ทั้งหนัก พญานกฮูกพยักหน้าแล้วพูดว่า นั่นมันไม่ใช่เธอหรอกที่เธอเห็น แต่เธอกำลังเห็นความคิดของเธอเอง และเอาความคิดนั้นมาเป็นตัวตน จากนั้น นกฮูกก็เอากิ่งไม้มาขีดน้ำให้เป็นคลื่น เงาเต่าก็สั่นไหวแตกกระจาย เต่าตกตะลึงครับ นกฮูกจึงพูดต่อว่า ภาพในใจเราเหมือนเงาในน้ำ มันไม่มีตัวตนจริง แต่เรากลับยึดมั่นมันทั้งชีวิต ตื่นเถิดเจ้าเต่า ไม่ใช่เพื่อลบเงา แต่เพื่อจะรู้ว่าเงาไม่เคยผูกเราไว้ได้เลย ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ครับ ความทุกข์ของเต่าไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มันเป็น แต่เกิดจากภาพในใจที่มันสร้างขึ้นจากความคิดแล้วเชื่อว่าเป็นจริง นั่นคือเสี่ยงเฉิงเซี่ยง คิดจนกลายเป็นภาพ แต่การรู้ว่านั่นเป็นแค่เงาไม่ใช่ตัวตน คืออู้โพ่เซี่ยง คือตื่นรู้จนภาพแตก เงาไม่เคยทำร้ายเรา แต่การยึดว่าเงาคือเราต่างหากที่ทำให้เจ็บปวด สรุปนะครับ ความคิดจะสร้างเป็นภาพ แล้วภาพจะสร้างตัวตน และตัวตนจะสร้างความทุกข์ แต่เมื่อเรารู้ทันว่าทั้งหมดคือภาพในใจไม่ใช่ความจริง เราก็จะรู้ตื่น เห็นว่าโลกที่เรายึดอยู่นั้น ไม่มีอะไรแน่นอนเลย การตื่นรู้คือไม่หลงในภาพ เมื่อภาพนั้นแตกลง ใจจึงเริ่มเป็นอิสระ แล้วเราจะพบกับความจริงว่า แท้จริงแล้ว ชีวิตคือสิ่งที่ควรเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องควบคุมครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า EP 2 ความคิดทำให้เวียนว่าย การรู้แจ้งทำให้หลุดพ้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและจิตใจที่สงบครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ